ตอนที่ 2 เมื่อ10 ปีก่อน ตอนที่เราเรียน Royal Academy อ่ะ นี่อะไรนะ่ะ ในขณะที่กำลังค้นคว้าเรื่องของมานูเอล ลูคัส เราก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน ตราประจำตระกูลของลูคัส ไม่ว่าจะมองยังไง มันก็เป็นคำภาษาอังกฤษชัดๆ โลกนี้มีภาษาอังกฤษอยู่ได้ยังไงกัน อย่าบอกนะว่ามานูเอล ลูคัสนั้นน่ะ เขาก็ข้ามมาอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ เราด่วนสรุปด้วยเพียงสิ่งนี้ไม่ได้ อาจจะบังเอิญก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม ไม่นานจากนั้นเราก็ปฏิเสธถึงความจริงว่าอาร์คดยุคลูคัสมาจากโลกไม่ได้ อาร์คดยุคลูคัสได้กล่าวคำพวกนี้ก่อนเขาจะตาย เขาพูดว่าอยากจะไปหาดแคลิฟอร์เนียกับแมรี่อีกสักครั้งหนึ่ง ผมไม่มั่นใจถึงความหมายของสถานที่ เพราะเป็นชื่อที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่เมื่อมันเป็นเรื่องราวของผู้ยิ่งใหญ่ ผมก็ไม่อาจจะเมินเฉยต่อมันได้ ดังนั้นผมจึงบันทึกมันลงในข้อความสุดท้ายของอาร์คดยุคไปถ้าอย่างนั้น ชื่อพวกนี้ถูกบันทึกโดยพ่อบ้านที่อยู่ข้างกายเขาจวบจนช่วงเวลาสุดท้าย คิดแล้วเชียวนี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญสินะ จอมเวทสุดยิ่งใหญ่ แห่งรันเดลเป็นคนที่ข้ามมายังโลกนี้เหมือนกับฉัน หลังจากที่มั่นใจแล้วเราก็ยิ่งสืบค้นเรื่องของมานูเอล ลูคัสมากขึ้นไปอีก ต้นแบบอุปกรณ์กลั่นออร่า วอชิงตัน หลักฐานมากมายได้พิสูจน์ว่าเขาเองก็ข้ามผ่านมา ระบบความเป็นจริงเสมือนระบบแรกที่นำเอาภาพอัตตาในความฝันและเวทมนต์แต่ละแบบรวมเข้าด้วยกัน ฮอลลีวูด เราใช้ความรู้จากโลกในชาติก่อนเพื่อตามหาชะตาที่เขาทิ้งเอาไว้ และในท้ายที่สุด คุณได้รับชะตาของมานูเอล ลูคัส ในที่สุดก็ทำได้ เราได้รับชะตานั้นมาแล้ว จากนี้ไปเส้นทางก็จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ เจ้านั่นมัน นี่มันเจ็บจริงๆบ้าเอ้ย หลังจากที่เราได้ชะตามาอยู่ในมือความเจ็บปวดของจริงก็เริ่มขึ้น เราจะสู้กับความกลัวนี้ได้ไหมนะ ชะตาของจอมเวทลูคัสนั้นได้ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่คาดไม่ถึง และสถานที่นั้นก็คือ โลกออนไลน์ หรือก็คือมันอยู่ในโลกเสมือนจริงนั่นเอง แม้โลกเสมือนจริงจะสร้างอิงมาจากความเป็นจริงแต่เกมก็ยังเป็นเกมปกติแล้วคงไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น แต่เราสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดในชีวิตจริงและเป็นแบบนั้นทุกครั้งที่ต่อสู้ เรื่องราวของชะตาที่น่าเหลือเชื่อนี้ ได้ผนวกเกมและชีวิตจริงเข้าด้วยกัน ถ้าบอกไปแล้วใครจะเชื่อล่ะ โจมตี critical คุณ level up คุณได้มาถึงเลเวล10คุณสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ที่เลเวลนี้ คุณได้เคลียร์ชั้นที่1ของ quest ชะตาแล้ว คุณถูกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ลับโดยเทพแอเรียล กำลังเริ่มต้นตัวละครของคุณ ทำการผนวกตัวละครและร่างกายจริงสำเร็จ เฮ้อในที่สุดก็เลเวล10มาถึงขั้นหนึ่งเสียที ความสามารถในการ synchronize ออนไลน์ส่งผลต่อความเป็นจริง บ้าเอ้ย มันนานมากกว่าที่คิดการผนวกน่ะ ประตูเหรอ ต้องการจะขึ้นชั้น2แห่งหอคอยเวทมนต์ของมานูเอลลูคัสหรือไม่ แน่นอนสิ ฮะนี่มันห้องเรียนเหรอ ต่างจากชั้นแรก ที่ไม่มีอะไรเลยฮะ ชั้นหนังสือที่เต็มไปด้วยหนังสือ แล้วก็กล่องสมบัติงั้นเหรอ กล่องสมบัติหนึ่ง คุณได้รับเงิน 5,000 ล้านลูทโปรดเข้าสู่บัญชีเพื่อฝากเงิน ลูทค่าเงินของรอนเดล 5,000 ล้านลูทเท่ากับ 5,000 ล้านวอน ในที่สุดรางวัลที่รู้สึกเหมือนรางวัลจริงๆก็โผล่มาสักที ถึงจะน่าเสียดายที่เราไม่สามารถมีเงินได้ขนาดนี้ก็เถอะ วงแหวนหนึ่งได้ถูกสร้างแล้ว ตามการสร้างวงแหวนคุณได้รับอาชีพ นักเวท วงแหวนได้ทำการผนวกเข้ากับร่างกายในชีวิตจริง คุณค่าที่แท้จริงของชะตาไม่ใช่เงินแต่เป็นเจ้าหนี้ต่างหาก โปรดอย่าออกจากเกม การผนวกร่างกายจะสร้างความเสียหายใหญ่หลวงหากออกอย่างกระทันหัน จนถึงตอนนี้เรานึกว่า MP ที่ปรากฏกับ HP คือมานาเพียงอย่างเดียวเสียอีก ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะสื่อถึงมานาในชีวิตจริงด้วย การสร้างวงแหวนเสร็จสมบูรณ์ โอ้ ตอนนี้เราสัมผัสได้ถึงมานาที่หมุนเวียนอยู่ในอกแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย นี่สินะ พลังที่แท้จริงของชะตา การผนวกเกมและชีวิตจริงเข้าด้วยกัน ไหนๆก็สร้างวงแหวนแรกได้แล้ว เราเรียนรู้เทคนิคที่เข้ากันได้ดีหรือเปล่านะ หนังสือพวกนี้ต้องเป็นหนึ่งในเจตจำนงของลูคัสด้วยเป็นแน่ เอ๊ะ ต้องการดูเนื้อหาทั้งหมดหรือไม่ สะดวกขนาดนั้นเลยเหรอ ที่นี่มีหนังสือมากมายเต็มไปหมด ทำให้เรากำลังคิดว่าจะดูพวกนี้หมดหรือเปล่าอยู่เลย สมแล้วที่เป็นจอมเวทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่มวลมนุษยชาติ มานูเอล ลูคัส ฮึก อ้า บ้าเอ้ย ปวดหัวจริงๆเลย ฉันสามารถเรียนรู้ได้สะดวกสุดๆเลย ทั้ง skill ทั้งเวทมนต์ เพียงแค่แตะหนังสือ skill เหมือนกับเกมเลย ได้รับหนังสือเทคนิค ได้รับหนังสือเวทมนต์ แต่กระบวนการป้อนข้อมูลใส่หัวนี่ เจ็บปวดสุดๆเลย ถึงอย่างนั้นนี่ก็เป็นเล่มสุดท้ายแล้ว หนังสือเทคนิคการซ่อนวงแหวน ซ่อนวงแหวนและควบคุมมานา ไร้ผลกับอัศวินระดับปรมาจารย์ และจอมเวทที่มีวงแหวน7วงขึ้นไป รวมถึง artifact ตรวจจับระดับต้นๆ นี่คือ skill ที่เราต้องการที่สุดอย่างกับรู้ใจเราเลยจริงๆ ฉันรับ อึกอ้า ฮ่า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  เราไม่ค่อยจะหวังอะไรกับชะตาของมานูเอลลูคัสนักแท้ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าก้าวหน้าขึ้นอีกขั้นแล้ว ในอนาคตคงมีเรื่องต้องทำอีกเยอะเลย เราแค่ต้องการให้ท่านแม่และตัวเราได้อาศัยอย่างสงบสุขโดยไม่มีปัญหาอะไร เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เป็นอย่างนั้น วันถัดมา ณ โรงฝึกของคฤหาสน์ นายน้อย ท่านมี stamina เยอะกว่าที่ผมคิดอีกนะครับเนี่ย อัศวินคนสนิท และแสนกล้าหาญ ไวส์ อย่างนั้นเหรอ นี่ครับ ที่จริงผมค่อนข้างประหลาดใจตอนที่นายน้อยพูดว่าอยากจะฝึกวิชาดาบเลยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกร่างกายมันหนักๆน่ะ คงต้องออกกำลังกายบ้างด้วยแล้ว ที่จริงเราคิดว่าการฝึกในชีวิตจริงน่ะ มันคงจะส่งผลช่วยในเกมด้วยละมั้งนะ รู้สึกถึงความต่ำของ stamina เพราะตัวละครผนวกเกมและชีวิตจริงเข้าด้วยกัน ซึ่งหมายถึงเราสัมผัสได้ถึงวงแหวนมานา และความสามารถยกระดับ stamina ได้ด้วย ภายในเกม ภายในเกม ดูเหมือนสถานะที่พัฒนาขึ้นมาในเกมเองก็จะส่งผลต่อในชีวิตจริงเช่นกัน สถานะ stat ข้อมูลจำเพาะของตัวละครในเกม หรือก็คือ skill ที่เราใช้ได้ในเกมก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ในชีวิตจริงด้วย โชคดีจริงๆ ที่เราสามารถแก้ปัญหาเรื่องของการปกปิดวงแหวนไว้ได้ จากการตรวจจับมานาของอัศวินที่เราเรียนรู้ในหอคอยเวทมนต์ของลูคัส มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเหรอครับ เราดูตื่นเต้นเกินไปงั้นเหรอ ฉันแค่ได้ไอเทมดีๆในเกมน่ะ ซุบซิบซุบซิบ เป็นพวกติดเกมอย่างที่คิดจริงๆด้วย ไวส์เองก็น่าขยะแขยงจริงๆ ดูแลไอ้คนไร้อำนาจน่าสมเพชแบบนั้น ดูแลคนไร้อำนาจน่าสมเพชแบบนั้นไปแล้วจะได้อะไรขึ้นมากัน พวกหยาบคายนั่น ช่างพวกเขาเถอะนะ ตัวเรารู้สึกขอบคุณจริงๆที่เขาโกรธแทนเรา แต่ทั้งหมดนี่ก็แค่การจัดฉาก ถ้างั้นขอไปเล่นเกมก่อนนะ ครับ เราต้องดูน่าสมเพชไว้เพื่อไม่ให้แอนนาและเซดริกหมายตาเรา การถูกเมินในฐานะคนไร้ค่าในตอนนี้ คือสถานการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว กำลังเข้าสู่เกม ยินดีต้อนรับ Synchronize Online เอาละเราตรวจดูแล้วว่าค่าสถานะมันส่งผลต่อชีวิตจริงด้วย สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือเงินและความสามารถที่มากขึ้นในเร็ววัน เพื่อให้ใช้จ่ายเงินได้อย่างฟุ่มเฟือย กำลังโหลดรายการสินค้าในร้านค้า บางคนพูดไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมคืออำนาจกระเป๋าสตางค์ เพิ่ม EXP 500 กิจ ต้องการเลเวลต่ำกว่า 100 เอฟเฟกต์เพิ่ม EXP ได้รับเพิ่ม 30% เป็นเวลา 24 ชั่วโมง สั่งซื้อเสร็จสิ้น อำนวยพรของเทพธิดา 500 กิจ ต้องการเลเวลที่ต่ำกว่า 100 เอฟเฟกต์เพิ่มทุกค่าสถานะ เพิ่ม 30% เป็นเวลา 24 ชั่วโมง สั่งซื้อเสร็จสิ้น การปกป้องของเทพธิดา 1,000 กิจ ต้องการเลเวลต่ำกว่า 100 เอฟเฟกต์ไม่ได้รับความเสียหายจากทุกการโจมตีหนึ่งครั้ง สั่งซื้อเสร็จสิ้น รีบซื้อไว้ก่อนคงดี แต่เราต้องขึ้นเป็นอย่างน้อยเลเวล10เพื่อใช้เงินในร้านค้า และนี่แหละคืออีเวนต์หลักของวันนี้ อัญเชิญผู้ช่วย 1 ครั้ง 500 กิจ 10 ครั้ง 4,500 กิจ ผู้ช่วย เพื่อทดแทน stamina ที่อ่อนแอของเรา การมีผู้ช่วยจะช่วยเรา level up ได้ง่ายขึ้น มันใช้ point ค่าประสบการณ์นิดหน่อย ให้เราต้อง level up แฮะ แต่เทียบกับการเล่นเป็นปาร์ตี้แล้ว ไม่ถือว่าเสียดายเงินสักนิด เลือกนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดมาเป็นแท้งดีกว่า ถึงจะแพงแค่ไหนก็เถอะ ต่อเนื่อง 10 ครั้ง 4,500 กิจ ต้องการจะเชิญผู้ช่วยหรือไม่ หมดนี่ก็หมดตัวแล้ว ไปเลย ผู้ช่วยระดับต่ำเลเวล 3 ผู้ช่วยเลเวลต่ำสำหรับการต่อสู้ที่ไม่อาจใช้ skill เวทมนต์ได้ ว้าว โอกาสออกมันห่วยระบมพอๆกับเกมเกาหลีเลย เราเสียไปตั้ง 30 ล้านวอน แต่กลับไม่มีผู้ช่วยที่เราชอบเลยสักนิด เอ๊ะ อาเซีย เหล็กกล้าแห่งสวรรค์ เพศหญิง ผู้ช่วยที่เน้นการป้องกันเป็นพิเศษ ซึ่งสวมใส่โล่ป้องกัน ที่ขนานนามว่าโล่แห่งพระเจ้า ครั้งแรกเลยแฮะ ที่เห็นผู้ช่วยคนนี้ เป็นตัวละครที่ยังไม่ถูกค้นพบงั้นสินะ ยิ่งกว่านั้นในระดับนี้เธอคงจะดีที่สุดในระดับ unique แล้วล่ะ ในที่สุดก็มีผู้ช่วยที่มีประโยชน์โผล่มาสักที ต้องการรับอาเซียและกล้าแห่งสวรรค์เป็นผู้ช่วยหรือไม่ รับสิ เมื่อรับผู้ช่วยแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ ต้องการรับเธอจริงๆหรือไม่ เอ๋อาเซียและกล้าแห่งสวรรค์ การแสดงสีหน้ายังกับโกเลมที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์เลยแฮะ แถมยังสวยมากๆด้วยล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เราไปเก็บเลเวลกันเลยดีไหม missile เวท โอ้ ใช้ได้เลยฮะ ฮ่าฮ่าเลเวล 20 แล้ว คิมมินกิ เพศชาย เลเวล 20 ต้องการตรวจดูหนังสือเทคนิคและหนังสือเวทมนต์ที่ได้รับมาหรือไม่ เป็นการล่าเป็นไปด้วยอย่างราบรื่น เพราะมีผู้ช่วยที่เป็นแท้งจริงๆ ฮ่าฮ่า ถึงจะเสียค่าประสบการณ์ไปส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้สึกเหมือนเสียเปรียบเลยฮะ ถึงจะน่าเสียดายนิดหน่อย ที่ยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ ค่าประสบการณ์ที่ผู้ช่วยใช้ก็ยิ่งมากขึ้นก็เถอะ แต่แบบนี้มันก็ยิ่งฝึกเวทในชีวิตจริงยากนะสิ นานขนาดนี้แล้วเหรอ ล็อกเอาท์ วันนี้ช่างเต็มอิ่มจริงๆ ขอพักสักหน่อยก็แล้วกัน เอ๊ะ อ้าวเฮ้ย